สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับจะมาขออนุญาตแนะนำการกรอก ใบสมัครหลักสูตรคณะสาสมาธิรุ่นที่1นะครับ ก่อนอื่นทุกท่านนะครับ แตะลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อแตะลิงก์รับสมัครคณะสาสมาธิมาแล้ว หน้าแรกเลยนะครับ เราพิมพ์ชื่อจริงของเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับ ต่อด้วยนามสกุลครับบรรทัดถัดมา เลื่อนลงมาอีกครับ หลังจากกรอกชื่อจริงนามสกุลจริงเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะสำคัญนะครับที่ถามว่ากรุณาเลือกกลุ่มพี่เลี้ยงนะครับ เพื่อช่วยแนะนำประสานจัดส่งเอกสาร ให้เรา ติ๊กตรงมุมสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราติ๊กแล้วนะครับ เราค่อยๆเลื่อนนะครับ ของเราจะอยู่ที่กลุ่ม 50 นะครับหรือ G50 นั่นเองนะครับ ค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ อย่าเพิ่งไปแตะนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาแล้ว เราจะเห็นว่ากลุ่ม 50 ดร.ปริศนาไกรวิทย์โดยอาจารย์ไพจิตรนะครับ เราติ๊กตรงนี้เลย เมื่อติ๊กแล้วกลุ่ม 50 ก็จะเข้าไปในระบบนะครับ ต่อไปครับ ถัดมาครับเพศครับ เราก็ติ๊กเลยครับ เพศชายเพศหญิงนะครับ อายุครับ พิมพ์ใส่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วถัดมาครับ อาชีพครับ อาชีพอะไรท่านก็ใส่ลงไปนะครับ โอเค ภูมิภาคที่อาศัยปัจจุบัน เราอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้กรุงเทพมหานคร นะครับ เราติ๊กเลยครับ กรุงเทพมหานคร โอเค เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาครับที่อยู่สำหรับการจัดส่งประกาศนียบัตรและของที่ระลึก เราพิมพ์ได้เลยนะครับ ที่อยู่ของเรา พิมพ์ให้ครบนะครับ แขวงและเขตนะครับ ใส่ให้ครบ ถ้าผิดเราก็มาแก้ไขได้ครับ ใจเย็นๆค่อยๆพิมพ์นะครับ เรามาเพิ่มเติมได้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จังหวัดเราก็ติ๊กตรงสามเหลี่ยมนี่นะครับ สามเหลี่ยมเราติ๊กเลย จังหวัดกรุงเทพ โอเค เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของตัวเราเองนะครับ เพื่อที่ฝ่ายประสานงานจะได้ติดต่อได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ Line ID ถ้าเรามี Line ID เราใส่ด้วยเลยนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เอาละเสร็จแล้วส่วนที่2นะครับ ท่านเคยผ่านการอบรมหลักสูตรสมาธิมาหรือไม่ เคย ติ๊กว่าเคยนะครับ ถัดลงมาครับ หลักสูตรสมาธิที่เคยผ่านการอบรมมีอะไรบ้างนะครับ ท่านเคยอบรมอะไรมา ท่านติ๊กไปเลยได้เลยนะครับ ชินสาสมาธิ อุตตมสาสมาธิ สมาธิชั้นสูง ปุริสา เคยได้ร่วมธุดงค์ที่ดอยอินทนนท์ เคยได้ร่วมมินิธุดงค์ ถ้าไม่เคยเราก็ติ๊กไม่เคย แต่ส่วนใหญ่น่าจะเคยนะครับ มาเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนถัดมาเลยครับ ข้อมูลสำหรับเฉพาะผู้เคยอบรมหลักสูตรครูสมาธินะครับ จะถามว่าเรียนครูสมาธิบรรทัดนี้นะครับ เรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่เท่าไหร่รุ่นที่เท่าไหร่ท่านตอบไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สาขาและชื่อสาขาที่จบหลักสูตร เราก็กดเลือกดูตรงสามเหลี่ยมนี้นะครับ ติ๊กมานะครับ สาขา 4 วัดสิริกมลาวาสติ๊กเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เข้ามาในระบบ ส่วนที่ 3 นี้สำหรับหลักสูตรอาจารยศาสตร์สมาธิหรือผู้ที่เป็นอาจารย์นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้จบอาจารยศาสตร์เราก็ไม่ต้องตอบนะครับ ถัดมาครับ ยินดี เข้าร่วมโครงการคณะศาสตร์สมาธิ และยินดีที่จะรับข้อมูลกิจกรรมงานหรือไม่นะครับ เราก็มาดูครับ ถ้าเรายินดีเข้าร่วมโครงการคณะศาสตร์สมาธิติ๊กเลยครับ ยินดีเฉพาะการเข้าร่วมโครงการธรรมศาสตร์สมาธิเท่านั้น นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับ ท่านติ๊กได้เลย1อย่างเท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าเกือบจะเสร็จแล้วครับ ให้สังเกตสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายจะมีคำว่าส่งใช่ไหมครับ ตรงคำว่าส่งตรงนี้ท่านต้องติ๊กด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่ติ๊กระบบจะไม่ดำเนินการนะครับ ติ๊กครับ ระบบกำลังไปแล้วนะครับ หน้านี้เห็นไหมครับ จะมีรหัสนักศึกษาขึ้นมาให้เราเลยก็คือ 6920 นั่นเองนะครับ